สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราแก้มใสเบลล่า จะพาทุกคนไปเลือกซื้ออาหารทะเล ไม่ว่าจะเป็นทั้งของสดและของแห้ง เพราะที่นี่คือตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา
ครับผม
วันนี้พวกเราอยู่ที่อ่างศิลา
มาทำอะไร
มาซื้อกุ้ง
โอ้ยซื้อกุ้งตัวใหญ่ไหมกุ้งอ่ะ
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่แล้วโอ้โห
หรือว่าตลาดอ่างศิลานั่นเอง
เอาตลาดอ่างศิลาไปพาทุกคนไปดูว่าตลาดมีอะไรไปกัน
ไปกันเลย มีรถเยอะมากเลยทุกคน แล้วก็คนเย้อะด้วย
โอ โอ้ทำไมเยอะรู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ทุกคนหยุดใช่ไหม
ใช่
วันนี้ แล้วก็เด็กปิดเทอมด้วย
อือฮึ
เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลย
ใช่
โอ้นี่มีปูด้วย แหมปูสดๆเลย โอ้
แมงดา
ไหน โอ้
แมงดา
แมงดา
อะไรอ่ะ
นั่นน่ะ
ข้าม
โอ้สดๆเลยพี่ก็เพิ่ง
ปูนา
จับขึ้นมาจากเรือเลยเนี่ย
ปูอะไรอ่ะ
อ๋อ
ปูม้า
ปูอะไรถามพี่ครับปูอะไรอันนี้ปูอะไรครับปูใบเหรอปูเนื้อใช่ไหมพี่ โอ้ โห นั่นแหละ ครับขอบคุณครับผมไปอืม เออ
เขาเรียกแค่ว่าหมูแดงตอนนี้
อืม อืม มาถึงแล้ว ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา วันนี้ปกติเราจะมาวันธรรมดาใช่ไหม วันอาทิตย์จะคนเยอะมากเลย มีโอกาสผ่านมาก็ต้องแวะดูซะหน่อย อือหือ อันนี้อะไรครับ
ม้า
ปูม้า โอ้โห โอ้ กุ้งนี่อันนี้ที่เราซื้อเนี่ยใช่ไหม ร้านนี้ปะใช่ร้านนี้ปะ อ๋อ อืม แล้ว
กุ้งจิ๋วกุ้งแห้ง
กุ้งจิ๋วกุ้งแห้งโอ้ โอ้กุ้งครับนี่หลากหลายเลยอาหารทะเล
ปรึง
เออ ปูเป็นก็มี เห็นไหมอันนี้ปลากระพงนะอันนี้ปลากระพง นี่ปลากระพง
ปลา
ไอ้ปลาเก๋า โอ้
ปลาอะไรนะ
ปลาอะไรนะปลาดาบ
ไม่ใช่
ไหนตัวไหน อันไหนอันนี้เหรอ
อัน
อ๋อปลาโออันนี้ปลาโออ๋อไม่ใช่อ๋อปลากระเบนใช่ไหม โอ้กินปลากระเบนเหรอ <laughs> อ๋อนี่ปลาสาย ขอบคุณครับ อ๋อนี่ปลาเก๋า ปลาเก๋าก็สดเลย ปลาเก๋าไปต้มก็แจ่วเลยนั่นแหละ ต้มยำปลาเก๋า ปลาขอบคุณครับผม <laughs> นี่ นี่ไงปลาหมึกโอ้ปลาหมึกมีหลายประเภทเลยวันนี้ ดู หลายไซส์เลยครับ ไหนเอาปลาหมึกก่อนไหม
เนี่ยหมึกที่เขา
อันไหนลูก อ๋อหมึกนี่เหรอ ที่เขากินสดๆป่ะ
กินกับซอสฟูจังอะไร
โอ้โห หมึกสาย
ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไรรู้ไหม ที่ซื้อ หมึกอะไรหมึกกระดองป่ะ
เราชอบ
เออหมึกกระดอง ชอบกินไหมชอบกินปลาหมึกวะ
ฮะ
ชอบกินปลาหมึกไหม
ชอบอยู่
อ๋อเดี๋ยวแล้วเบลอ่ะ โอ้นี่ตัวเบลอเลย
นี่
นี่ไงหมึกกระดอง
นี่อันนี้
ใช่ไหมที่เราซื้อ อันนี้หมึกสาย อันนี้หมึกอะไรคะ
หมึก อะไรไม่รู้
ไม่รู้
หนุนด้วยนะครับ
อ๋อโอเคครับฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับ นี่ ร้านนี้ปลาหมึกแห้ง ขึ้นชื่อ ร้านปลาหมึกแห้งเลยร้านนี้ นะครับ ขาประจำเลยมาทีไรก็ต้องซื้อ อันนี้เอากิโลดีคะ
ฝากพี่
ฮะ กันได้แล้วหนึ่งถุง อ่ะ อ้าว โอเค อันนี้ปลาหมึกอะไร ฝากอะไรหมอ
ฝากมาอุดหนุนร้าน
ร้านอะไรชื่อร้านอะไร
เด็กขายหมึก
เด็กขายหมึกโอ้แม่ค้าใจดีไหม <laughs> ยิ้ม ไป นี่ไง ขึ้นแล้วนี่ใช่ไหม นี่ร้านนี้ดูกุ้ง โอ้กุ้งหัวไข่เลย โอ้เด้งๆเลยเอากิโล อ่ะ
ป้ามันจะน็อกตัวเองเฉยเลย
ไหน กุ้งจะน็อกตัวเองแล้ว
เอาอันนี้
อะไร อ๋อ
นั่นน็อกตัวเอง
น็อกแล้วโอ้มันกระโดดไปนู้นแล้ว
มันตอนแรกมันก็อยู่ในนั้น
เออ ไปแล้ว เรียบร้อยตุยนี่เย่ โอ้โห สดเวอร์
ลูกมันเหรอ ลูกมันเหรอ
ฮะวินิจฉัยอะไรว่ามันตายหรือไม่ตาย
ไข่เยอะมาก
ไหนไข่มีไข่ด้วยเหรอ ขายยังไงครับ ถุงละ40ลูก ถุงละ40เอา40เนาะ
คืออะไรอ่ะ
อ้าว
เขาควาย
ฮะ รู้จักไหม รู้จักไหมเอาไหนขอหยิบอันนึง เออ
เดี๋ยว
เออ
เขาควายไง
No
กระจับอ่ะรู้จักเปล่า
คืออะไรรู้จักไหม
เขาควายจริงเหรอ
เอา ดูทรงอะเนี่ย เดี๋ยวฮะเห็นนะ
มันแกะยากมาก
นี่ เห็นไหมทุกคน
เฮ้ยแข็งมาก
มันเป็นยังไง ฮะ แข็งสิ
เอาไว้วางไว้
มันต้องแกะเปลือกออกก่อนลูกแล้วก็กินข้างในเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูโอ้โหลูกใหญ่ๆเลยครับ บัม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  อ๋อ50ปูทอดนะ
ใหม่ๆค่ะ4 ไม้ 100 5 ไม้
ฮะ
100ก็มีจ้ะ
อ๋อ
เอาปูนะ
นะ เหรอ นี่ร้านไม่มีชื่อร้านชื่ออะไรเราฝากบอกอุดหนุนด้วย รีวิวให้แม่ค้าด้วยนะ
ห้าไม้
อร่อยนะอ๋อขอบคุณครับ เออโอเค โอ้โหได้มาเยอะเลยไหนโชว์ดิโอ้นี่ได้อะไรมามั่งโอ้โหนี่ที่แม่ โอ้โหเต็มเลย เยอะไหมของเยอะไหม
เยอะ
เหรอโอ้โห
ก่อน ถ้าคลิปหน้าอยากให้พวกเราทำอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย